สวัสดีครับ คลิปนี้นะฮะนี่ก็จะมาอยู่กับการ ช่วงรีวิวหนังแผ่นนะฮะนี่ครับผมได้สั่งหนังมานะครับ เป็นผมก็เพิ่งจะแกะเหมือนกันนะได้มาหลายวันแล้ว ผมสั่งมานะฮะไม่ได้สั่งเรามีคนในกลุ่มเขาเอามาขายนะครับ ก็เป็นหนังอีกเรื่องที่ผม ตามหามามานานมากนะเป็นเป็นเป็นแค่แผ่น วี ซี ดี นะครับ เป็นแค่แผ่น วี ซี ดี เดี๋ยวผมแกะให้ดูว่ามันคือเรื่องอะไรนะ เป็นแผ่น วี ซี ดี เลย หลายๆคนน่าจะรู้จัก วี ซี ดี กันเนาะมันเป็น หนังแผ่นที่มาก่อน ดี วี ดี อ่ะ เออเป็นถ้าเป็นบ้านเรานะก็คือผมไม่รู้นะว่าฝรั่งเขาดูกันหรือเปล่านะ วี ซี ดี อ่ะเพราะผมเห็นฝรั่งเขาเป็นวิดีโอแล้วก็เป็น ดี วี ดี พวกเลเซอร์ดิสอะไรแบบนี้เลยแต่บ้านเรามันเป็นวิดีโอแล้วก็มาเป็น วี ซี ดี ก่อนเนาะเพราะว่า ดี วี ดี มันแพงนะตอนนั้นผมก็จะแบบนี้นะฮะเรื่องนี้ก็คือ Die Hard นะฮะ With a Vengeance นะฮะก็คือ Die Hard ภาคสามนะครับ เป็นหนังเก่าแล้วนะครับเป็น Die Hard ภาคสามชื่อไทยคือแค้นได้ก็ตายอยาก บอกเลยว่าเป็น Die Hard อีกภาคนึงที่ผมชอบนะเป็น นี่นะฮะภาคสามฉายมาปีหนึ่งเก้าเก้าห้าเนาะเป็น ภาคไทยนะครับนี่ทีเด็ดเลยคือ ภาคไทยนี่แหละเพราะว่าอะไรนะฮะ ผมขอเล่าสักนิดหนึ่งนะฮะ หนัง Die Hard เนี่ย มันเป็นลิขสิทธิ์ของค่าย twentieth Century Fox เนาะแล้วก็ ภาคหนึ่งกับสองอ่ะเท่าที่ผมรู้นะผมอ่ะซื้อเรื่องนี้บอกตรงเลยผมซื้อเรื่องนี้เพราะว่า ผมอยากฟังเสียงภาคไทยเรื่องนี้นะฮะเพราะว่า หนังที่เป็นลิขสิทธิ์ของ Fox เนี่ย ตอนหลังเนี่ยตอนณปัจจุบันเนี่ยมันเป็น ถ้าเป็นหนังแผ่นนะลิขสิทธิ์จะอยู่กับ Catalyst นะฮะและ Catalyst เนี่ยเขาก็ ทำการ พากย์ใหม่คือมันเป็นหนังที่มีเสียงไทยหลายเวอร์ชันนะฮะ ผมขอยกแค่สามภาคแรกก่อนนะคือหนึ่ง สอง สามเท่านั้นนะฮะ หนึ่งเนี่ยผมเคยฟังเสียงที่เป็นของ ซี วี ดี มาแล้วเออเป็นเสียงแบบคลาสสิกเลยอ่ะเออเสียงคลาสสิกอ่ะผมไม่รู้เป็นเสียงโดมหรือเปล่านะแต่เป็นเสียงคลาสสิกแล้วก็คือเป็นเสียงแบบ ยุคเก่าเลยน่าจะเป็นเสียงจากจากม้วนวิดีโอเลยดีกว่าแล้วก็ก็เอามาทำลงแผ่น วี ซี ดี นะสำหรับภาคแรกกับภาคสองเนี่ย อืมแล้วก็พอ Catalyst เนี่ยเขาเอามาทำใหม่นะฮะเขาได้ลิขสิทธิ์หนังของ Fox มาจาก ซี วี ดี เนี่ยเขาก็ทำการ พากย์ใหม่นะครับมีมันมีหลายเวอร์ชันนะผมบอกแล้วนะเอาเท่าที่ผมรู้นะฮะ คือเขาทำการพากย์ใหม่ก็คือ ฉบับ ดี วี ดี อ่ะเขาพากย์ใหม่นะครับ เออมันมี ดี วี ดี กับ Blu-ray นะเอา ดี วี ดี ก่อน ดี วี ดี เนี่ยเขาทำการพากย์ใหม่ผมมี box set Die Hard สามภาคอยู่เป็น box set ที่มีแค่สามภาค คือเขาทำการพากย์ใหม่ทั้งหมดเลยทั้งสามภาคนี้เลยนะฮะ แล้วก็ ฉบับ Blu-ray เออฉบับ Blu-ray ที่มีเสียงไทยเนี่ยเขาก็ไม่ได้เอาเสียงที่พากย์ใหม่จากใน ดี วี ดี ไปใส่นะฮะเขาเอาเสียง พากย์ที่เป็นเอ่อสมัยถ้าใครจำได้ว่าตอน ดี วี ดี มาใหม่ๆมันจะมี ดี วี ดี ของลิขสิทธิ์ของ ซี วี ดี อ่ะอาจจะงงนิดนึงนะฮะผมพูด ก็คือมันเป็น เสียงจากตัว ดี วี ดี ของ ซี วี ดี อ่ะที่เป็นเสียงที่ ซี วี ดี เขาพากย์ใหม่เหมือนกันนะเพื่อที่จะเอามาให้มันเป็น ห้าจุดหนึ่ง อ่ะแล้ว เอาลงใส่แผ่น ดี วี ดี ของเขาก็คือลิขสิทธิ์ของ ซี วี ดี เนี่ย มันเอ่อตัวเสียงไทยของ ซี วี ดี นะฮะมันจะมีเสียงที่เป็น วี ซี ดี กับเสียงที่เป็น ดี วี ดี ภาคไทยอ่ะมันจะมีต่างกันนะฮะมันจะเป็นเสียงคนละอย่างกันนะของ ซี วี ดี จะเป็นภาคเก่าคือมันเสียงมันเป็นแค่สเตอริโอแต่ ถ้าเป็น ดี วี ดี ของ ซี วี ดี เนี่ยมันจะ เป็นเสียงภาคใหม่นะครับเป็นภาคใหม่แต่เป็นทีมของ ซี วี ดี นะเออ เป็นแล้วตัว Catalyst อ่ะเขาก็เอาเสียง ที่เป็น ดี วี ดี นะครับของ ซี วี ดี เนี่ย เฉพาะแค่ภาคหนึ่งกับสองอ่ะคือเอามาใส่ในแผ่น Blu-ray ของ Catalyst ด้วยเออฟังงงนิดนึงนะฮะแต่ถ้าเป็น ดี วี ดี เนี่ยเขาจะพากย์ใหม่ของเขาเลยทั้งสามภาคเออแต่ถ้าเป็น Blu-ray นะฮะ Blu-ray เนี่ยหนึ่งกับสองอ่ะจะเป็นเสียงของ ซี วี ดี แต่ภาคสามเนี่ย มันจะเป็นเสียงเดียวกับ ดี วี ดี ของ Catalyst อืมซึ่งเสียง อ่าเวอร์ชันนะฮะ ไม่ว่าจะ Catalyst ของ D เอ่อไม่ว่าจะเป็นของ Catalyst หรือ ซี วี ดี อ่ะที่เป็นเสียง ใน ดี วี ดี อ่ะ หนึ่งกับสองเนี่ยผมผมโอเคนะเออผมเขาพากย์ดีอยู่ เออยิ่ง Blu-ray อ่ะเป็นเสียงของพวกนักพากย์ ซี วี ดี เลยแต่แค่ว่ามันไม่ไม่ใช่เสียงพระเอกอ่ะมันไม่ใช่เสียงของคุณโอ๊ตจักริด ที่พากย์ใน วี ซี ดี ของ ซี วี ดี นะฮะโอ้ฟังแล้วโคตรงงเลยนะ พูดง่ายเลยคือไอ้ภาคสามเนี่ยตอนที่มาฉายในไทยอ่ะ เหมือนกับว่ามันมีค่ายหนังเขาซื้อลิขสิทธิ์มาซึ่ง แล้วมันตอนนั้นอ่ะผมจำได้ว่ามันเป็นเสียงเสียงพากย์เหมือนกับ เหมือนกับของพันธมิตรอ่ะแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นทีมพากย์พันธมิตรไหมแต่ผมจำได้ว่าเสียงพระเอกเนี่ยมันเป็นเสียงพันธมิตรแน่นอนเพราะผมไม่แน่ใจว่า ทีมพากย์พันธมิตรเนี่ยเขา เขาเอ่อก่อตั้งมาเมื่อปีไหนนะเพราะเรื่องนี้มันปีหนึ่งเก้าเก้าห้าผมก็ได้ยินว่ามันคนเขาก็บอกว่ามันเป็นเสียงพากย์อินเตอร์ซาวน์นะอันเนี้ย ผมมั่นใจว่ามันเป็นเสียงพากย์ เสียงพากย์โรงเลยซึ่งเป็นเสียงพากย์ไทยที่หาได้ยากมากก็คือหาได้แค่ในแผ่น วี ซี ดี กับ ม้วนวิดีโอเท่านั้นนะเพราะว่าผมอะเคยสัมผัสเสียง พากย์ไทย Die Hard สามเนี่ยฉบับเนี้ย มาแล้วนะตอนที่ผมดูรายการ อ่าเป็นรายการหนังนะที่จะเอาหนังมาฉายนะครับทางช่องห้าคือมันนานมากแล้วและรายการมันก็ไม่ได้ออกอากาศนานนะฮะ คือมีพิธีกรเป็นคุณเฮนรี่ทรานนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครดูรายการหนังดึกๆอะเมื่อก่อนอะจะมีเอ่อชอบมันชอบจะมีรายการของคุณเฮนรี่ทรานเนี่ยคือพี่ที่เป็นลูกครึ่งใส่แว่นเนี่ยเขาจะ มาพูด พรีวิวเกี่ยวกับหนังอะไรแบบนี้นะฮะอืมผมก็แล้วมีครั้งหนึ่งอ่ะแกไปทำรายการช่องห้าเนาะแล้วก็เอาหนังมามาฉาย ทุกทุกวันศุกร์หรือทุกวันอะไรผมจำไม่ได้แล้วคือมันรายการมันแค่หนึ่งชั่วโมงอ่ะคือแล้วตอนนั้นมันมี Die Hard มาด้วยฉายสองสัปดาห์นะสัปดาห์ละหนึ่งชั่วโมงแล้วมันเป็นเสียงพากย์โรงผมดูแล้วผมชอบมากเลยเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันพากย์ฮานะครับมันพากย์โคตรฮาเลย คือมันโคตรเข้ากับตัวละครเลยเพราะภาคนี้มันมี ปกติอ่ะบรูซวิลลิสมันจะเล่นแบบโชว์เดี่ยวเนาะอืมแบบว่าสู้กับผู้ร้ายอะไรแบบนี้แต่ภาคนี้มันมีคู่หูเว้ย คู่หูมันก็คือเนี่ยฮะ น้านิกฟิวรี่นะคือซามูเอลแจ็กสันนั่นเองนะครับ คือแบบต่อปากต่อคำกันตลอดแล้วภาคนี้มีการแบบไขปริศนานะครับเกี่ยวกับพวกเกมของพวกวายร้ายนะนี่วายร้ายก็เล่นโดยเจอร์มี่ไอออนนะฮะ อันนี้พุ่งตรงนะ เป็นลิขสิทธิ์ของ เอ พี เอส เนาะโอ้โหโคตรเก่าเลย เอ พี เอส ผมบอกเลยว่า ผมเองนะฮะ ก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะเป็น เสียง ไทยต้นฉบับหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าใช่นะเพราะว่า ตัวนี้มันมาก่อนมันออกมานานแล้วเนี่ยน่าจะเรียกว่ามาก่อนของ Catalyst อีกนะฮะผมเคยเห็นที่ตลาดนัดนะมันขายสามแผ่นร้อยเมื่อ โหสิบกว่าปีแล้วล่ะยี่สิบปีแล้วเลยก็ได้มั้งอืมตอนนั้นผมก็ไม่ได้ซื้อนะเพราะผมคิดว่าเดี๋ยวไอ้ค่ายมันต้องมีแบบรอเป็นแผ่น ดี วี ดี ดีกว่าซึ่งพอมันออกมาเป็นเป็นแผ่น ดี วี ดี แล้วอ่ะเสียงพากย์ไทยภาคสามอ่ะคือแม่งก็แบบ มันไม่ได้ผมบอกว่าไม่ได้หนึ่งกับสองอ่ะโอเคนะ ทั้งฉบับที่ Catalyst มาพากย์เองอ่ะก็ถือว่าโอเคเลยแล้วก็เสียงที่เป็นแผ่น Blu-ray อ่ะ เออที่ดึงเสียงของ ซี วี ดี มานั้นโอเคอยู่แล้วนะฮะ แต่ภาคสามผมบอกเลยว่า มันไม่ได้อะมันไม่ได้ผมก็เลยแบบเฮ้ย สักวันหนึ่งต้องตามหา ไอ้หนังพากย์ไทย Die Hard ภาคสามเนี่ยที่มันเป็นต้นฉบับให้ได้เว้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมได้มาแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเปิดดูกันนะว่ามันเป็นเสียงที่ผม ตามหาหรือเปล่านะฮะก็ไปดูกันเลยนะครับ ก็นี่นะนี่คือแผ่นนะฮะผมก็จะใส่แผ่นลงไปในเครื่องเล่นผมนะนี่เครื่องเล่นนี่ไม่ได้ไม่ได้แบบเปิดมานานแล้วนะเพราะว่าทุกวันนี้ดู ดูผ่านสตรีมมิ่งหรือไม่ก็ถ้าดูแผ่นเนี่ยผมจะดูในเครื่อง PlayStation นะครับ PlayStation ห้า ผมเนี่ยเพราะว่าผมผมเพิ่งซื้อมานะก็เลยแบบเออแต่ว่า วี ซี ดี เนี่ยมันต้องดูผ่าน มันต้องดูผ่านเครื่องเล่นเท่านั้นนะเพราะว่า พี ห้า มันดูไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเครื่องจะอ่านไหมนะฮะ โอ้ เครื่องอ่านนะครับ โอ้เดี๋ยวผมขอกรอดีกว่านะ
แค้นได้ก็ตายยาก
โอ้
ชากรวิทยันสร้างบท ให้เสียงภาษาไทยโดยอินเตอร์ซาว
โอ้ใช่ด้วยนะฮะอินเตอร์ซาวนะครับ ก็คือเป็นก่อนจะมีพันธมิตรนะฮะ คุณโต๊ะพันธมิตรเขา เขาพากย์เรื่องนี้แหละเป็นแบบทีมพากย์อินเตอร์ซาวนะฮะ
ระเบิดที่บอลวิทย์ทำเพื่อให้คุณสนใจผม ที่นั่นมีนัก สิทธิ์ที่มันเคลมไว้
วันนี้จิตใจปลอดโปร่งดีไหมยังสบายดีไหมขอโทษนะ คนผิวขาวยืนกลางถนนย่านฮาเร็มแบกป้ายว่าฉันเกลียดไอ้มืด
ไปทำเนียบรัฐบาล
นี่นี่นี่ไม่ใช่แท็กซี่รับจ้างนะคุณนะ
เปิดมิเตอร์เถอะไปทำเนียบรัฐบาลไม่งั้นจะแจ้งขนส่งไม่ชอบคนขาวเหรอ ฮะว่าไงเจ้าสุดหล่อ
จะไปให้ได้ว่างั้นเถอะ
อือฮึ
อย่าไปกับกูดีนัก เออขอความขอความกรุณาเถอะครับผมต้องใช้โทรศัพท์นั่นนะครับ
เข้ามาก่อนนะปุยนุ่น
เออ ปุยนุ่น ไปให้พ้นจากโทรศัพท์เดี๋ยวนี้เลย
ยกมือขึ้น เมื่อคืนหวยออกอะไรเนี่ย เออเออมีใครแทงหวยบ้างไหม ไม่มีเหรอ เมียผมซื้อสองใบทุกอาทิตย์นะในสิบปีนี้เธอเล่นอยู่สองเบอร์ผมถามทำไมไม่เล่นเบอร์อื่นบ้างแล้วแต่ว่านั่นเบอร์นำโชคของฉันไม่เล่นไม่ได้ค่ะเธอว่าอย่างนั้นวันนี้ต้องเล่นแล้วล่ะครับ
ก็เป็นอันว่าลองแล้วนะครับ สรุปว่าใช่นะครับ น่าจะเป็นเสียงโลงนะฮะ เป็นภาค ทีมพากย์อินเตอร์ซาวน์นะคือผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นทีมพากย์ที่ ผสม ผสมนักพากย์หลาย ๆ ที่มารวมกันนะฮะ ก็คือ เท่าที่ผมเข้าใจนะตอนนั้นน่ะ ปกติหนังของ Fox มันจะเป็นค่ายเหมือนเป็นค่ายแบบค่าย Fox หรือค่ายอะไรใหญ่ๆเนี่ยเออค่ายเมเจอร์หลักๆเนี่ยเขา น่าจะซื้อสิทธิ์มาฉายเองนะแต่เหมือน ภาคสามอ่ะ คือมันไม่อยู่ในสารระบบของพวกหนังลิขสิทธิ์เออปกติอ่ะ เราก็ต้องเข้าใจว่าเออ Die Hard หนึ่งกับสองมันอยู่กับค่ายพวก ซี วี ดี เนาะ คิดว่าภาคสามเออมันมันก็น่าจะอยู่กับ แผ่นเป็นแผ่นของ ซี วี ดี นะแต่ว่าณตอนนั้นมันก็ไม่ใช่นะครับมันก็เป็นเป็นแผ่นลิขสิทธิ์เนี่ยของของค่าย เอ พี เอส เนี่ยคือผมเข้าใจว่า ตอนนั้นมันจะน่าจะมีเรื่องเกี่ยวกับลิขสิทธิ์แหละครับเขาก็เลยแบบว่าไม่ได้แบบซื้อ ภาคสามไปทำแผ่นนะฮะจนกระทั่งว่า Catalyst มานะ Catalyst ก็เลยทำแผ่นแล้วก็เลยต้องแบบว่าภาคใหม่มาคือเอาเสียงพากย์ของภาคเวอร์ชันเนี้ยไปใส่ในแผ่นไม่ได้นะผมก็ไม่รู้ว่าด้วยเหตุอะไรเหมือนกันนะฮะแต่ว่าในที่สุดนะผมก็ได้ได้มาแล้วนะสำหรับเสียง พากย์ไทยนะครับต้น ต้นฉบับนะคือภาคเนี้ยเสียงพากย์ไทยอ่ะมัน มันพากย์ลื่นหูนะแล้วก็ คือมันมีนักพากย์ที่เรารู้จักนะก็คือในในปัจจุบันยังพากย์อยู่เออแล้วก็ยิ่งเป็นเสียงคุณคุณโตพันธมิตรเนี่ยเขาก็แบบพากย์บุญวิลิตได้เหมาะเหมาะดีนะครับอืมไม่ใช่ว่าคนอื่นไม่เหมาะนะฮะแต่ว่าเออเสียงเนี้ยมันเป็นเสียงที่ผมมองว่า เป็นเสียงพากย์ไทยของ Die Hard สามที่ ที่ดีที่สุดแล้วแหละเออคือไอฉบับอื่นที่มาพากย์ใหม่ผมมองว่ามันมันไม่ได้อารมณ์เท่านี้นะอันนี้มันคือมันพากย์แบบว่ามีการใส่มุกตลกนะอย่างเท่าที่ผมผมเปิดให้ดูนะมีมุกตลกแล้วก็มีแบบการต่อปากต่อคำแล้วก็แบบมีมุกประเภทแบบว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับในยุคยุคนั้นในยุคเก้าสิบนะยุคกลางเก้าสิบนะผมมองว่าเฮ้ยมีพูดถึงเต๋าสมชายมีแบบการเอาแบบ พวกมีแยกชิดลมอะไรที่มันพูดเมื่อกี้ผมฮามากเลยนะเออแล้วก็มีแบบคำดงคำด่าอะไรแบบนี้ผมว่ามันได้อารมณ์มากนะภาคนี้เพราะฉะนั้นเออเป็นเป็นเสียงพากย์ไทยอีกอีกเวอร์ชันนึงที่ผมอยากให้ หลายๆคนนะได้ได้ฟังมากๆเลยนะครับแบบว่าฉบับเต็มมันนะมันฟังแล้วเมื่อกี้ผมผมไม่ได้เปิดดูทั้งเรื่องนะผมผมแค่กรอเฉยๆนะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยโอ้ดูไปดูมานะมันมันเพลินมากเลยอยากจะดูให้ให้จบเลยนะฮะอืมก็คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผม อยากเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะว่ามันมีเสียงไทยที่เป็นแบบเวอร์ชันนี้อยู่ด้วยนะคะ คือ แต่ว่าเสียงอีกอย่างหนึ่งนะเสียงเสียงพากย์ของตัวผู้ร้ายอ่ะไซมอนเนี่ยตัว ที่รับบทโดยเจอร์มี่ไอออนเนี่ยผม ผมไม่ค่อยคุ้นนะผมบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยผมไม่ค่อยคุ้นเสียงนักพากย์ท่านนี้เท่าไหร่นะแต่ว่า เขาอาจจะเป็นนักพากย์รุ่นเก่านะที่แบบว่าพากย์ในยุคยุคเก้าสิบก็ได้นะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยผมไม่แน่ใจแล้วว่า เขายังพากย์อยู่หรือเปล่านะแต่ว่าผมเหมือนมันจะคุ้นนะฮะแต่ว่ามันก็ไม่คุ้นนะว่าเฮ้ยจะไปเทียบกับเสียงกับใครวะแต่ว่าเขาพากย์ดีอยู่นะพากย์ดีอยู่แต่ว่าผมพยายามนึกแล้วแต่ว่านึกไม่ออกถ้าเกิดว่าใครฟังแล้ว แล้ว รู้เนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะผมเองแต่ส่วนเรื่องภาพเนี่ยตอนผมใส่ไปในเครื่องเล่นเครื่องเล่น Blu-ray ผมที่มันที่มันอ่านแผ่น วี ซี ดี ได้เนี่ยคือ โอ้โหผมไม่ได้ใส่แผ่น วี ซี ดี มานานมากแล้วแล้วก็พอใส่ไปเนี่ยมันมีเสียงแบบว่าเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตตลอดเลยนะผมก็แบบกลัวมันจะ ไม่อ่านกลัวแบบเฮ้ยมันจะดูได้ไม่จบนะแต่ผมคิดว่าน่าจะดูได้จบเพราะว่าแผ่นมันมันมันใสดีนะครับแผ่นมัน เออแผ่นมันไม่เป็นรอยไม่เป็นอะไรนะนี่ผมได้มาราคา สี่สิบบาทนะในในกลุ่มนะครับ อืมผมก็เออฟลุกดีเหมือนกันนะฮะเหมือนกับว่าบางครั้งของที่เราอยากได้เนี่ย สุดท้ายเราก็ต้องแบบได้เป็นเจ้าของมันจนได้นะอยู่ๆมันก็โผล่มานะผมก็เฮ้ยเอาเลยดีกว่าเนี่ยเออเรื่องนี้สำหรับ Die Hard สาม คลิปนี้นะคงไว้เพียงเท่านี้กันสำหรับการมารีวิวหนังแผ่นนะเสียงไทยต้นฉบับนะเป็นเสียงตำนานจริงนะสำหรับ Die Hard ภาคสามแค้นได้ก็ตายยากเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะขอบคุณครับผม